สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะช่วงนี้ผมก็ได้หายหน้าหายตาไปนานแล้วนะครับ แต่วันนี้ครับกลับมาไม่ได้มีมือเปล่านะครับ มีแอปหาเงินเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆนะฮะ แอปนี้ครับผม adpocket ฮะ แอปนี้ครับ เพื่อนๆสามารถหาเงินได้ง่ายๆครับ เพราะว่าแอปนี้นะฮะ นอกจากจะ ให้โหลดแอปและได้แต้มแล้วเนี่ย ยังสามารถก็คือ เพื่อนๆหยิบโทรศัพท์มาปลดล็อกหน้าจอเนี่ยเพื่อนๆได้รับแต้มเลยครับ ก็คือได้เงินเลยนะครับ อย่างต่ำเนี่ย1 บาทเลยนะครับ 1 บาทถึง10 บาทต่อครั้งนะครับผม ลองคิดดูถ้า1 บาทใช่ไหมฮะ10 ครั้งก็ได้10 บาทครับครั้งละ10 บาทครั้งก็ได้100ฮะ ดูนะครับ อันนี้จะเป็น point ครับผม10 ครั้งก็ได้20 point ครับ จากนี้จะมีตั้งแต่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมี2 point ยัน20ถึง30 point เลยนะครับ ก็แอปนี้ครับก็แอปที่แจกเยอะอะครับ เพราะว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเขาแรงจริงๆครับผม แต้มสะสมใช่ไหมก็มีมาแลกเป็นบัตร True Money 300 500 แล้วก็ 1,000 บาทเลยครับ ง่ายๆครับนี่ครับ นอกจากไปแลกบัตร True Money แล้วเนี่ย เติมเงินเข้าโทรศัพท์เลยได้ หรือว่าจะเอา ไปซื้อสติกเกอร์ไลน์โอนเข้าไลน์ก็ได้ที่สำคัญครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารของเพื่อนๆได้เลยครับ เนี่ยเป็นแอปที่ดีจริงๆครับ แค่ปลดล็อกก็ได้ตังค์แล้วเพื่อนๆ คิดดูนะวันหนึ่งเราหยิบโทรศัพท์มาปลดล็อกไม่รู้กี่ครั้งอะ เงินก็เข้าทุกครั้งที่ปลดล็อกอะครับผม นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะหาช่องทางการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ กดที่ลิงก์ผมได้เลยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไป ทางหน้าดาวน์โหลดเลยนะครับผม มีติดแอปไปด้วยก็ดีนะมีแอปนี้ติดเครื่องมาก็ดีครับ แจกจริงไม่แพ้แอปอื่นๆที่ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจครับ กดลิงก์เลยนะครับ ก็คนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ คราวหน้าจะได้ไม่พลาดคลิปเจ๋งๆของผม ที่ผมจะนำมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ